Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt
สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวอย่างการใช้งานซอฟต์แวร์ Leceipt สำหรับธุรกิจโรงแรม ซึ่งใน EP6 เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นการนำไฟล์ PDF ของเอกสาร e-Tax Invoice Receipt เนี่ยที่ได้จากการอัปโหลด Excel ไปใช้งานค่ะ จาก EP ที่ 5 นะคะได้ทำการอัปโหลดไฟล์ Excel Template ออกมา จากนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นเอกสารใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี หรือว่าเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็คือจะนำไฟล์ PDF เนี่ยที่ได้ออกมาเนี่ยเอาไปใช้งานค่ะ โดยเริ่มแรกเลยนะคะคือจะเริ่มจากการเปิดเอกสารไฟล์ PDF ก่อนค่ะ โดยทำได้ 2 แบบนะคะคือคลิกที่ไอคอน PDF ค่ะ หรือว่าคลิกที่ปุ่มเลือกแล้วคลิกที่เปิดเอกสารค่ะ ตรงนี้นะคะที่หน้าจอนะคะก็จะเป็นลักษณะดังนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยสามารถคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด เพื่อทำการดาวน์โหลดเอกสาร PDF ได้ค่ะ หรือว่าพิมพ์ออกมาในรูปแบบของกระดาษได้ค่ะ ส่วนต่อไปเลยนะคะคือจะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ PDF ของใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีนะคะ ก็วิธีการนะคะก็คลิกที่ปุ่มเลือกค่ะ จากนั้นนะคะก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดค่ะ หลังจากที่ทำการดาวน์โหลดไฟล์นะคะ ลงมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ ก็แนะนำนะคะให้เปิดไฟล์ด้วยซอฟต์แวร์ที่เปิด PDF นะคะ อย่างเช่น Foxit PDF Reader ค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อเราทำการเปิดไฟล์ออกมานะคะ เราจะพบกับด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเครื่องหมายนะคะที่แสดงว่าเอกสารใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษี หรือว่าเอกสาร e-Tax Invoice Receipt เนี้ยนะคะ มีการลงลายเซ็นดิจิทัลหรือว่า Digital Signature ค่ะ ต่อไปเลยนะคะก็คือจะเป็นการส่งอีเมลเอกสาร PDF ของใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษี หรือว่า e-Tax Invoice Receipt ไปยังผู้รับค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะก็คือไปที่ไฟล์เอกสารนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถคลิกที่ปุ่มเลือกค่ะ แล้วคลิกที่อีเมลค่ะ เมื่อคลิกที่อีเมลแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างนะคะ แล้วก็จะแสดงนะคะอีเมลปลายทางค่ะ จากนั้นเนี่ยคลิกที่ปุ่มส่งอีเมลค่ะ หากส่งอีเมลสำเร็จนะคะ ก็จะขึ้นข้อความด้านบนนะคะว่าส่งอีเมลสำเร็จ ในส่วนของผู้รับอีเมลปลายทางนะคะ เมื่อทำการเปิดอีเมลขึ้นมานะคะ ก็จะแสดงนะคะดังหน้าจอนี้ค่ะ ก็จะมีเอกสารใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี หรือว่า e-Tax Invoice Receipt เนี่ยแนบมาด้วยค่ะ
สำหรับซอฟต์แวร์ Leceipt นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ ซึ่งใช้งานง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำการติดตั้งค่ะ เพียงแค่มีเว็บเบราว์เซอร์ก็สามารถใช้งานซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยค่ะ เมื่อทำการออกเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt แล้วนะคะ ระบบจะทำการลงลายเซ็นดิจิทัลค่ะ
ซึ่งจะออกมาเป็นไฟล์ PDF เอาไว้ส่งให้กับลูกค้า โดยสามารถคลิกส่งผ่านอีเมลที่ซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยค่ะ
และยังมีไฟล์ XML ที่ส่งให้กับกรมสรรพากรค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.leceipt.com และติดต่อสอบถามได้ที่ Line @leceipt.